ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โรคไข้เลือดออกได้เริ่มอุบัติขึ้นมาบนโลก โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคมาสู่คน หลังจากนั้นได้แพร่กระจายจนกลายเป็นปัญหาสำคัญทางด้านสาธารณสุขและการแพทย์กว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศไทยและประเทศที่มีภูมิภาคเขตร้อน ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนป้องกัน โรคไข้เลือดออกมีสาเหตุสำคัญมาจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี ซึ่งมีทั้งหมด สี่ ชนิด เมื่อคนติดเชื้อไวรัสชนิดใดจะสามารถปกป้องไวรัสชนิดนั้นได้ตลอดชีวิต แต่ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อซ้ำโดยไวรัสเดงกีชนิดอื่นได้ และภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัสต่างชนิดนี้อาจทำให้โรคมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ และเมื่อเปรียบเทียบสถานการณ์โรคไข้เลือดออก ห้าสิบ ปีก่อนหน้านี้ พบว่ามีอุบัติการณ์สูงขึ้น สามสิบ เท่า โดยองค์การอนามัยโลกประมาณการว่าประชากร สองพันห้าร้อย ล้านคน หรือ สองใน ห้า ของประชากรทั่วโลก มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อเดงกี ซึ่งในแต่ละปีจะมีผู้ติดเชื้อประมาณ ห้าสิบ ล้านราย เป็นผู้ป่วยที่แสดงอาการไข้เลือดออก และต้องเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลถึง ห้าแสน ราย มีผู้เสียชีวิต สองหมื่นสองพัน ราย คิดเป็นร้อยละ สองจุดห้า ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยเด็ก หากขาดมาตรการควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพ อัตราผู้เสียชีวิตอาจสูงถึงร้อยละยี่สิบ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเทศไทยมีรายงานผู้ป่วย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย และเฉพาะเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีผู้ป่วยแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย ซึ่งจำนวนดังกล่าวไม่รวมตัวเลขผู้ป่วยจากโรงพยาบาลเอกชน และคลินิกที่ไม่ได้เข้าระบบของกระทรวงสาธารณสุข และการระบาดของโรคมีแนวโน้มสูงขึ้น เนื่องจากภาวะโลกร้อน ทำให้ประเทศในเขตหนาวที่ไม่เคยมีการระบาด ก็มีโรคไข้เลือดออกเป็นโรคอุบัติใหม่ของประเทศเกิดขึ้น โรคไข้เลือดออกก่อให้เกิดความเสียหายทั้งในด้านสาธารณสุข สังคม และเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน การควบคุมโรคในขณะนี้ทำได้เพียงควบคุมจำนวนยุงลาย ซึ่งไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร และดูเหมือนว่าจะเป็นการวิ่งตามปัญหาไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด วิธีการแก้ปัญหาที่ต้นทางคือ การใช้วัคซีนป้องกันโรค ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีจำหน่าย แม้ว่าจะมีความพยายามในการพัฒนาวัคซีนดังกล่าว โดยนักวิจัยจากทั้งประเทศไทยและทั่วโลกมานานมากกว่า สามสิบ ปีก็ตาม สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาที่เกิดจากโรคไข้เลือดออก จึงให้การสนับสนุนและดำเนินงานวิจัยขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับไวรัสเดงกีมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีความร่วมมือจากหลากหลายสถาบัน มีการทำงานร่วมกับเครือข่ายวิจัยทั้งภาครัฐและภาคมหาวิทยาลัย เช่น สนับสนุนให้เกิดศูนย์เก็บตัวอย่างไวรัสไข้เลือดออก และข้อมูลทางคลินิกเพื่อนำไปสู่การจัดการกับโรค ชุดตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อไวรัสเดงกี องค์ความรู้สำหรับทำนายความรุนแรงของโรค และการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรค สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ภายใต้ความร่วมมือระหว่างคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติเพื่อดำเนินการวิจัยทางไวรัสวิทยาและภูมิคุ้มกันวิทยาของไวรัสเดงกีในเวลาต่อมาหน่วยปฏิบัติการดังกล่าวได้ขยายเครือข่ายความร่วมมือไปยังคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และในปัจจุบันมีความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศและมีผลงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ องค์ความรู้สำคัญจากการดำเนินการวิจัยขั้นพื้นฐานของโรคไข้เลือดออกมาอย่างต่อเนื่องและความรู้ที่ได้จากการพัฒนาวัคซีนเดงกีชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์แบบวิธีดั้งเดิมของมหิดลชุดที่หนึ่งซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพัน สามารถใช้เป็นฐานของการวิจัยก่อให้เกิดการพัฒนาวัคซีนเดงกีรุ่นใหม่ชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์แบบพันธุวิศวกรรมขึ้นซึ่งสวทชกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ทำงานร่วมกับคณะผู้วิจัยที่มีประสบการณ์และมีความเข้มแข็งในทางวิชาการภายใต้การนำของรองศาสตราจารย์นายแพทย์นพพรสิทธิสมบัติจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และห้องปฏิบัติการเครือข่ายทางการแพทย์ไบโอเทคและรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุธียกซ่านจากมหาวิทยาลัยมหิดลรวมทั้งดร.พูนสุขกีฬาแปงจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้ร่วมกันสร้างและทดสอบวัคซีนเดงกีตัวเลือกชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์โดยใช้วิธีทางพันธุวิศวกรรมได้ครบทั้งสี่ชนิดโดยได้ทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนตัวเลือกในสัตว์ทดลองพบว่ามีผลเป็นที่พอใจทั้งในด้านความปลอดภัยและการสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสไข้เลือดออกได้ดีซึ่งคาดหวังว่าหากมีการพัฒนาต่อไปจนถึงการนำไปใช้ทดสอบในมนุษย์ได้จริงวัคซีนที่สร้างได้จะป้องกันการติดเชื้อไวรัสเดงกีสายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ในปัจจุบันแต่ละชนิดได้ดีขึ้นความสำเร็จดังกล่าวจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดความร่วมมือจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสามภาคส่วน งานวิจัยพัฒนาวัคซีนตัวเลือกชุดดังกล่าวได้รับความสนใจจากบริษัทไบโอเน็ตเอเชียจำกัดซึ่งเป็นบริษัทเอกชนรายเดียวของคนไทยที่ดำเนินธุรกิจด้านการวิจัยและพัฒนาวัคซีนมาเป็นเวลา สิบ ปีมีความต้องการที่จะผลิตวัคซีนและจำหน่ายในราคาย่อมเยาสำหรับผู้บริโภคในประเทศไทยและมีเป้าหมายเพื่อเป็นที่พึ่งทางด้านวัคซีนให้แก่ผู้บริโภคในภูมิภาคอาเซียนในอนาคตซึ่งสวทชกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยมหิดลเห็นชอบร่วมกันที่จะอนุญาตให้บริษัทไบโอเน็ตเอเชียใช้สิทธิ์ในการพัฒนาวัคซีนดังกล่าวความร่วมมือครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการดำเนินงานร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและมหาวิทยาลัยในการที่จะร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ต้องการและหวังว่าจะเป็นการลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยเด็กที่ได้รับเชื้ออีกทั้งยังลดค่าใช้จ่ายทางการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงการควบคุมรักษาโรคไข้เลือดออกอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคต